อย่าชะล่าใจนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ มิจฉาชีพแฝงตัวออกกลอุบายในการหลอกลวงประชาชนในรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งพฤติกรรม ห้า แบบที่ระบาดในช่วงนี้มีอะไรบ้างนุ้ยจะเอามาเตือนภัยเพื่อนๆค่ะ ข้อที่หนึ่งคือหลอกโหลดสติกเกอร์ผ่านแอปต่างๆ หรือลิงก์ต่างๆที่น่าสงสัยนะคะ อย่าหลงเชื่อง่ายๆค่ะ ข้อที่สอง หลอกบริจาคเงินทำบุญนะคะ ผ่านแอปต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ก็อย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะคะ สามารถไปทำบุญปีใหม่เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองได้ที่วัดนะคะ พฤติกรรมที่สามก็คือ หลอกให้จัดงานเลี้ยงผ่านบริการออนไลน์ ซึ่งเสนอโปรโมชั่นและของขวัญต่างๆมากมายก็ขอให้ทุกคนระวังไว้ค่ะ ของฟรีไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ของแถมที่ได้เยอะๆก็อาจจะแฝงมาในรูปแบบของมิจฉาชีพได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่สี่ หลอกให้ซื้อของขวัญผ่านบริการออนไลน์นะ ซื้อแล้วจ่ายเงินแล้วอาจจะไม่ได้ของขวัญหรือได้ของขวัญไม่ตรงปกค่ะ ก็ให้ทุกคนระวังไว้ค่ะ ที่ห้า ข้อสุดท้ายนี่ฮิตมากค่ะ หลอกให้ชวนเล่นการพนันออนไลน์หรือลงทุนออนไลน์ค่ะ การลงทุนออนไลน์มีความเสี่ยง ลงทุนน้อยได้เงินเยอะเป็นไปได้ยากค่ะ ขอให้ทุกคนตามทันกลโกงของมิจฉาชีพอุบายของมิจฉาชีพด้วยค่ะ แล้วเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขนะคะ